ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมชาย by KTO Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาเอาเทคนิคในการทำงานในรูปแบบของงานคัด หรืองานตัดในแนวของรองทรงอเมริกันนะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือ 1 เราคัดหรือเราตัดในลักษณะของงานเก็บขอบ เก็บลาย เก็บชาย เก็บแนวนะครับ จุดหมายหลักก็คือ 1 เราใช้หวีบางนะครับรองลักษณะของด้านข้าง หรือด้านจอนะครับ กดให้แนบเพื่อสร้างขอบลายชายแนว ในลักษณะกรอบของทรง เพื่อให้ทรงออกมาลักษณะของความเด่นหรือลักษณะของความสวยงาม การทำงานในรูปแบบของผมชายเนี่ยเราจะมีลักษณะแบบ2อย่าง อย่างแรกอาจจะใช้เป็นหวีนะครับ อย่างที่2ก็อาจจะใช้เป็น number นะครับ หรือนะครับถ้าบางคนชอบสั้นเลยก็อาจจะใช้เป็นการเปลือย เปลือยความหมายก็คือการที่ไม่ต้องใช้มีหวีรอง หรือลักษณะของการใช้ number นะครับ เราก็สามารถแตะหรือสะบัดออกไปให้มันเป็นทรงหรือกรอบรูปลักษณ์ของการทำงานแบบง่ายๆนะครับ ครับหลังจากที่เราได้โซนของซีกด้านหน้านะครับ เราขยับมาในโซนของซีกหลังหู หรือกรอบลายชายแนวในลักษณะของจอนะครับ เสร็จแล้วอ๊อดมาคัดแล้วครับหรือมาตัดในโซนของซีกผมม้านะครับ ตรงนี้นะครับในแบบนะครับเขาต้องการให้ตัดหรือลักษณะของการมีความคม หรือเป็นม้าเตอร์นะครับ หรือเป็นม้าอินเตอร์นะครับ การทำงานในแนวของประยุกต์เราสามารถที่จะ apply ดัดแปลง หรือการสร้างจินตนาการในรูปแบบต่างๆนะครับ หรือการเรียนรู้หรือเอาหลักการการพัฒนา เสร็จแล้วนะครับอ๊อดมาใช้หวีบางเสร็จขอบ เก็บลาย เก็บชาย เก็บแนวในโซนของตัวเชื่อมต่ออาจจะเป็นโซนซีกบนนะครับ ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านจร ตลอดจนถึงกรอบลักษณะโซนของซีกด้านหลัง หรือขอบ ตรงลักษณะกึ่งของคลอเคลียร์นะครับ การเดินกรรไกรหรือการวางลักษณะของรูปแบบเนี่ยเราต้องการให้ขอบลายชายแนว หรือลักษณะของสัดส่วนเนี่ยออกมาถึงความคม หรือเด่นชัดอย่างที่อ๊อดใช้เป็น clipper นะครับตกแต่งหรือการขอบออกมา อันนี้จะเห็นนะครับออกมาได้คมหรือลักษณะกึ่งของความสวยงาม หรือเป็นแนวของผมชายแนว hair free style นะครับ จุดหมายหลักก็คือ1นะครับผมม้านะครับ2หรือขอบลายชายแนว ในลักษณะของการขอบออกมาให้มองถึงความเด่น 3 ก็คือการไล่ลักษณะกรอบของทรงเพื่อให้ทรงออกมาลักษณะของความกระชับ หรือลักษณะของความสวยงาม 4 นะครับก็คือการที่เราแต่งหรือลักษณะของการไล่ทรงตามเขาเรียกว่าตามในแบบต้องการนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักดีกว่านะครับ ว่าการทำงานบางครั้งนะครับ เราชอบลักษณะของการดีไซน์หรือออกแบบ แต่นะครับในแบบเขาต้องการแบบไหนเราก็ควรจะต้องทำตาม เสร็จแล้วนะครับอ๊อดมาใช้หวีไล่ในลักษณะโซนของซีกด้านหลัง เพื่อสร้างลักษณะของความกรอบลักษณะเน้นลักษณะของความไล่ของทรงนะครับ การทำงานในแนวของ Hair Free Style หรือเป็นแนวของแฟชั่นเนี่ย ลุคหรือการทำงานเนี่ยเป็นหลักนะครับ ความหมายของผมก็คือการที่เราอินเทรนด์หรือลุคหรือสไตล์สมัยใหม่เนี่ยเราเอาแนวลักษณะของการความคิดสร้างสรรค์นะครับ หรือเป็นแนวของ Hair Free Style นะครับ การนำพาก็คือ point จุดลายต่างๆ จุดแรกก็คือลักษณะของการไล่ในลักษณะของจอน2ก็คือการเชื่อมต่อในลักษณะโซนหลังหู 3 ก็คือการลักษณะของการไล่ในโซนของซีกด้านหลัง โดยการใช้หวีบาง กดให้แนบนะครับปลายกระดกเพื่อสร้างกรอบลายชายแนว แต่เสร็จแล้วนะครับเขาบอกเขาต้องการลักษณะของการไล่เปลือย <laughs> ความหมายของออสก็คือการไล่ลักษณะของด้านหลังให้สั้นนะครับเพราะต้องการเหลือขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน การทำงานในลักษณะของแนวของ passion นะครับสวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO Academy เราสามารถที่จะ mix นะครับหรือมาผสมผสานกันนะครับการที่เราใช้เป็น clipper นะครับตวัดหรือแต่งขอบลายชายแนวเนี่ยจุดหลักนะครับระวังนิดนึงนะครับอย่าให้หัวปัตเตอร์เลียนเนี่ยเขาจิกนะครับพยายามตวัดขึ้นถ้าแตะปั๊บก็ค่อยลูดแล้วเหินแล้วก็ฟ้าขึ้นเลยนะครับพอฟ้าเนี่ยก็ตวัดฟับเลยนะครับ <laughs> เอานะครับอันนี้ก็เป็นหลักดีกว่าครับ แต่ส่วนไหนที่ดูหนังศีรษะเขายังยุ่นอยู่ใช้หัวนิ้วโป้งกดนิดนึงแล้วครับแล้วก็ดันไปนิดนึง แต่ส่วนที่เชื่อมต่อเราอาจจะใช้เป็นหวีนะครับ เก็บขอบปลายชายแนวในลักษณะของทรงนะครับออสเอาแนวทางดีกว่านะครับ ผมหญิงผมชายนะครับ มา mix มาผสมนะครับ หรือกึ่งของ salon and barber นะครับ เราการทำงานของออสหรือสมจิตดิสพักดีเนี่ยเป็นแนวกึ่งของซาลอน หรือเป็นแนวของผมหญิงนะครับ ส่วนผมชายเรา mix นะครับหรือมาผสมผสานกัน แต่นะครับครั้งหนึ่งนะครับออสเคยได้ถ้วยของพระท่านในชวนหลีกภัยตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ถือเป็นชื่อหรือเป็นเกียรติคุณกับวงตระกูลเรานะครับ อันนั้นได้เป็นแชมป์ซอยผมสุภาพบุรุษ หรือแชมป์ผมฟรีสไตล์หรือเป็นแนวความคิดสร้างสรรค์นะครับ ตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะครับ เสร็จแล้วนะครับออสมาเก็บขอบปลายชายแนวในลักษณะกรอบของทรง เพื่อให้ทรงลักษณะของความโดดเด่น หรือกึ่งของความสวยงาม crown area นะครับ back arch โครงสร้างศีระหรือโหนกลักษณะโซนของซีกด้านหลังก็ต้องการให้ไล่หรือเก็บลักษณะของความ smooth หรือความกลมกลืน หรือเนียนนะครับออกมาถึงความเด่นชัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บในโซนของซีกด้านข้าง ตลอดจนถึงขอบลายชายแนวในลักษณะกรอบของทรง จุดหมายหลักก็คือ1นะครับเราเดินกรรไกรในลักษณะของการเชื่อมต่อ จุดหลักก็คือการ1นะครับโซนของซีกด้านหลัง3กับ2ก็คือด้านข้างนะครับ3ก็คือขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านท้ายทอย หรือลักษณะของตีนผมอันนี้ก็คือเป็นแนวทาง จุดหลักต่างๆนะครับก็เราสามารถที่จะ mix นะครับหรือมาผสมผสานกัน ส่วนถ้าเป็นน้องใหม่นะครับอาจจะทำงานยากลำบากนิดนึงใช้ number เลยนะครับเบอร์1นะครับแตะนะครับแล้วก็ลูดตวัดขึ้นไป อันนี้จะง่ายนะครับสำหรับคนที่นะครับหัดตัดผมนะครับหรืออยากจะเรียนรู้หรือจะอยากเอาเทคนิคนะครับลองนะครับซื้อปัตเตอร์เลียนมาแล้วก็เอา number มานะครับแล้วก็ลองใส่ครอบดูบ้างนะครับก็คือเบอร์1หนาขึ้นมานิดก็คือเบอร์2นะครับ3ก็คือหนาขึ้นมานิดลองหัดตัดไปเรื่อยๆผมว่านะครับประมาณสัก 4-5 หัว เพื่อนน้องทุกท่านก็อาจจะตัดได้เสร็จแล้วนะครับเรามากันขอบแต่งขอบแต่งลายแต่งชายแต่งแนวว้าวออกมาได้โดดเด่นมากเลยนะครับเป็น hair freestyle หรือเป็นแนวของการตัดผมชายที่อ๊อดสมจิตดิษภักดีมา mix นะครับหรือมาผสมผสานการทำงานเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บลักษณะโซนของซีกด้านหลังหรือขอบลายชายแนวให้เขาออกมาได้กึ่งของความ smooth เลยนะครับหรือลักษณะของการกลมกลืนหรือลักษณะของความเนียนนะครับการทำงานในแนวของผมชายเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักนะครับความหมายของผมก็คือสูงต่ำตามที่กำหนดครับสูงต่ำของความหมายก็คือนะครับรองทรงต่ำไหมครับ1เซนรองทรงกลางไหม2เซนรองทรงนะครับสูงไหม3เซนอันนี้เราสามารถที่จะ mark ไว้ได้นะครับส่วนนะครับสีละโครงสร้างบางทีหน้ายาวนะครับอาจจะเป็น1นิ้วก็ได้นะครับบางทีหน้าสั้นอาจจะเป็นครึ่งของเซนก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างสีละเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บหรือมาเช็คลักษณะกรอบของทรงในลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart และในโซนของซีกด้านบนโดยใช้หวีวางนะครับโดยการตั้งเป็นกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรงนะครับครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตนะครับดิษภักดีหรือ KTO Academy นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับ KTO by Academy กันอยู่เข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดรูปหัวใจนะครับเราก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักเข้ามาอันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไปเสร็จแล้วออสมาใช้หวีเก็บขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบนเพื่อสร้างลักษณะของสมดุลของความทรงออกมาได้นวลกลืนกันและอย่าลืมนะครับออสมีการแพนไป4ช่องทาง TikTok YouTube นะครับ Facebook Live และช่องเรียวนะครับ TikTok เพียงท่านแอดนะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok อาจจะดูผมหญิงผมชายเกล้าผมทุกเวอร์ชันของเสริมสวยออสมีการแพนไปทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาต่างประเทศนะครับที่มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกานะครับออสมีการแพนไปทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องนะครับชอบงานเสริมสวยท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube นะครับเพียงพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube อาจจะเป็นงานกึ่งของแฟชั่น อาจจะ <coughs> งานกึ่งของงาน hair show ตลอดจนถึงลักษณะของงานเรียนรู้ในแนวของ bridal makeup แต่งหน้าเกล้าผม หรืองานที่อ๊อดมีโอกาสไปแข่งนะครับที่เวโรนาอิตาลีเมืองคานที่ฝรั่งเศส หรือที่เป็นรอตเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์เฮลซิงกิฟินแลนด์หรือลาสเวกัสสหรัฐอเมริกานะครับและอย่าลืมนะครับอ๊อดยังมีน้องใหม่มาแรงนะครับทางช่องเรียว